สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสนะครับวันนี้เราจะมารีวิวสินค้ากันก็คือเป็นเครื่องผลิตนะคะเป็นเครื่องผลิตยี่ห้อ owgels ครับตัวนี้ก็จะ ห้า ลิตรเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคห้าลิตรนะครับอ่านี่สเปคเดี๋ยวคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบนะครับโดยรวมตัวเครื่องก็จะมีหนึ่งพ่นยาได้เนาะแล้วก็สามารถตั้งเวลาได้ถึงสามร้อยเลยนะครับจะเป็นปุ่ม timer นะคะนี่ก็คือปุ่มสวิตช์ on off เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูข้อมูลดูรอบตัวเครื่องหน่อยครับ เร็วเลยครับเพราะเราทำต้องทำเวลาครับอ่าโอเคหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคกลับมาที่เดิมครับสิ่งที่ลูกค้าได้ไปก็จะมีนี่นะครับมีกระบงกระบอกอุปกรณ์แล้วก็มีกล่องหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกอ่ะเดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ให้เราดูหน่อยนะครับสวิตช์เลยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงดังไหม เสียงเนี่ยมันจะอยู่ที่ ห้าสิบ เดซิเบลนะครับก็คือถือว่าเงียบมากๆเลยนะครับ ห้าสิบ เดซิเบลแล้วก็ตัวสารผลิตของตัวนี้ก็สาร seed base มันจะอยู่ได้ประมาณหมื่นหมื่นหมื่นชั่วโมงเลยนะครับเวลาใช้ไปเรื่อยๆก็จะประมาณหมื่นชั่วโมงสารผลิตถึงจะเสื่อมนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะสามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะครับก็คือปุ่ม timer อ่าแล้วก็สามารถพ่นยาได้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเมื่อลูกค้าได้เครื่องไปปุ๊บอ่ะเปิดสวิตช์ on off นะครับเปิดตรงไหนครับปุ่มเปิดตรงนี้ปุ๊บเครื่องก็เสียงจะประมาณนี้เนาะห้าสิบห้าเดซิเบลอ่าจากนั้นเปิดเลยครับปุ่มออกซิเจนครับขวดกระป๋องน้ำนี่ครับ
นี่ครับ
กระบอกน้ำนี่เราจะต้องเติมน้ำกลั่นเติมออกซิเจนเนาะน้ำกลั่นทางการแพทย์นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับลูกค้าหมดอันนี้ขวดนึงก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ถ้าเราเติมน้ำกลั่นตัว sterile water sterile water ถ้าเราเติมนี้เราต้องกี่ชั่วโมงคุณหมีอธิบายดิ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเอ่อถ้าเป็น sterile water เนี่ยก็คือหลังจากที่เติมน้ำไปหลังยี่สิบสี่ชั่วโมงเปลี่ยนน้ำ
อ่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เปลี่ยนเนาะอ่าหรือว่าเติมพร่องได้ค่ะเติมดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นน้ำที่สะอาดใช่ไหมคะอ่าพอน้ำสะอาดปุ๊บเราเติมเข้าไปเนี่ยสมมติมันพร่องลงแค่ไหนเราก็สามารถเติมให้มันแค่นี้เวลาการเติมเติมแค่ไหนครับ
ใช่ครับ ตามตัวครับ เวลาเติมก็ไม่ควรเติมให้เกินเติมจืดจางก็พอ
อ่าแค่นี้โอเคอ่ะอ่าเสียบไปเลยครับเสียบยังไงครับ
จะมีสองทาง
อ่าโอเคจากนั้นเราก็เปิดตัวไหนต่อครับออกซิเจนใช่ไหมครับเปิดเลยครับ
เปิดแล้ว
อ่าเปิดแล้วอันนี้ก็ลมก็จะออกมาใช่ไหม
ใช่ลมออกที่กระบอกแล้วตอนนี้
โอเคเราก็สามารถเปิดเพิ่มขึ้นยังไงครับเปิดเพิ่มขึ้นลดลงได้ไงครับ
อันนี้เราปรับมาที่ห้าถ้าจะลดก็คือตามสัญลักษณ์เลย
อ่า โอเค
ลบกับบวก
โอเคเวลาเราเลือกใช้ปลั๊กนะครับแนะนำให้คุณลูกค้าเนี่ยใช้ปลั๊กที่ห้ามใช้ปลั๊กพ่วงนะครับก็คือเสียบปลั๊กฝาผนังโดยตรงเลยเนาะอ่าลดลดเพิ่มเพิ่มจากนั้นถ้าเกิดเราจะให้ออกซิเจนทำไงครับอ่าทำไง เอ้ยเราจะให้ออกซิเจนเสร็จแล้วเราพ่นยาครับอ่าทำไงครับ
เอ่อ พ่นยาก็
กดปุ่ม alternation นะครับแล้วก็กดตัวนี้ออกซิเจนใช่ไหมครับ อ่ากดปุ่มตัวนี้อ่าจากนั้นเสร็จปุ๊บรอแป๊บนึงแล้วเราก็กดออกซิเจนอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ลมออก
ใช่ครับ
อ่าลมก็จะออกแล้วนะคะอ่ามันก็จะมีรูพ่นยาเนาะ
แล้วก็ต่อเข้ากับเซตพ่นยาได้เลย
ใช่ อ่าโอเคจากนั้นเราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนไส้กรองครับการเปลี่ยนไส้กรองต้องปิดตัวเครื่องอ่ะปิดเลยครับ อ่าเปิดครับยกขึ้นงัดขึ้นอ่านี่ดึงสไลด์ออกมานะครับจากนั้นก็ดึงตัวนี้ออกมา ดึงแบบสไลด์ออกนะครับอ่าหน้าตาไส้กรองเป็นแบบนี้นะครับโอเคแล้วจากนั้นไส้กรองละเอียดอยู่ไหนครับ
สไลด์สไลด์ด้านหน้า
นี่อ่านี่ดึงออกมาอ๋อ
ซักน้ำสบู่
มันอยู่ยังไงครับ
ก็แปะอยู่เลย
แค่นี้เลยอ๋อโอเคนี่
ครับผม
เราก็ไปซักทุกอะไรครับล้างน้ำเปล่าทุกอาทิตย์เนาะอ่าเพื่อความสะอาดนะโอเคเวลาเราใส่ก็เหมือนเดิมครับเสียบเลย
ทุกหนึ่งอาทิตย์ครับ ควรจะเปลี่ยนทิ้งเลย
เสียบเข้าไปปุ๊บพอเราเสียบไปปุ๊บทำไงต่อครับดันเข้ามาเก็บไว้เหมือนเดิมอืม ไส้กรองเนี่ยต้องเปลี่ยนทุกสามพัน สามพัน สามพันชั่วโมงนะถึงไหมถึง ประมาณสักสามเดือนเราควรเปลี่ยนทีครับ ต้องดูว่าไส้กรองมันสกปรกหรือเปล่าเราควรเปลี่ยนนะครับถ้าไงเดี๋ยวถ้าคุณลูกค้าอยากได้อะไรก็สามารถเรียกพนักงานไปดูแลได้นะครับแล้วก็คิดค่ารถไปเนาะอ่า โอเคนี่คือเครื่อง owgels นะครับเสียงเงียบมากเอาเปิดดิไม่ โอเคพอเราเปิดเสร็จปุ๊บเมื่อเราใส่ฟิลเตอร์เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมให้เรากดตรงนี้ครับ timer เปิดปุ๊บกด timer สามครั้งหนึ่งสองสามอ่าแค่นั้นเองนะครับฟิลเตอร์อันใหม่เราก็จะใช้งานได้ต่อไป ถ้าเกิดเราต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ใช่ไหมครับตรงนี้มันจะขึ้นคำว่า low con ทำให้เราต้องเปลี่ยนนะเออ โอเคหากคุณลูกค้าสงสัยก็สามารถถามแอดมินของเราได้เราจะปักลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับเราจะมีแอดมินคอยดูแลอยู่สามสิบคนคุณลูกค้าก็ทักเข้าไปหาได้นะครับขอบคุณค่ะ